หยังก่อ ส้มตีนงัว เกิดมาก็บ่เคยกินคือกัน ส้มเป็นแล่นอยู่พี่น้อง ลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวอุ่นจักคราวก่อน เปิดแก๊สก่อน ส้มตีนงัวว่าซั่น เกิดมาก็บ่เคยกินคือกันแล้ววะ มาลองเบิ่งกันนะ อุ่นจักหน่อยนะ สิเอาไปกัดใส่กับลูกโดดบาด เพราะมันฮ้อน พอแล้วมั้ง ฮ้อนละ สิลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เป็นจั่งใด เป็นตาสั่งเขาอีกบ่ ส้มตีนงัวเพิ่นว่า เกิดมาก็บ่เคยกิน <laughs> เอาลองเบิ่ง เดี๋ยวจะไปเก็บลูกโดดหน้าบ้านใส่บาด ไป บอกแล้วก็เดินทางไปเก็บลูกโดดก่อน เก็บเอาลูกโดดไปกินกับส้มตีนงัวว่าซั่น <laughs> ลองเบิ่ง ให้มันชัดๆ แล้วเก็บพริกนะ พริก ไปกัดลูกโดดใส่รถนะ เจ้ากินนำอยู่บ่ แม่ออกเพิ่น
กินเบิด
อู้ ต้นพริกงามมาเลย เอาพริกมุมพุ่นบ่วะ ปลูกใหญ่เลยทั้งพี ปลูกไว้กินเองเด้นี่ ไป ลองเบิ่งบาดนี้ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ส้มตีนวัวว่ะ แซ่บอยู่แซ่บ เคยกินจักเทื่อเลยนะ ตะแลบตะแลบนั่นแต่ว่า ไผเคยกินบ่ส้มตีนงัว <laughs> เกิดมาผมบ่เคยกิน เคยกินแต่ส้มงัว ไอ้ห่อใบตองนะ อันนี้ส้มตีนงัวเขาเจ้าเฮ็ดใส่ในถุง ต้ม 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 แล้วก็หั่น แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่ข้าวเลยนะ แต่มันสุก อันนี้อุ่นในจักหน่อยพอดี เนื้อแบบละลายในปาก มา มา มาครับ มา ลองกินเบิ่ง ลองกินเบิ่ง ส้มตีนวัว วิธีการเฮ็ดน่าสิเผาแล้วก็มาหั่น แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ